ลานางฟ้ากลางกรุงเทพ นี่คือ City Angel วันศุกร์ถ้าอยากสุดมันต้องฮิปฮอปเว้ย ฮิปฮอปอารีนี่คือฉายาของที่นี่เบเบขับ ฉันรู้จักที่นี่เพราะฉันรู้จักเจ้าถิ่น ขอเชิญเที่ยวฮิปฮอปแบบ วี ไอ พี เที่ยวกรุงเทพชั้นในความปลอดภัยต้องเป็นอันดับหนึ่งหลังจากตรวจบัตรแล้วพี่ก็จะตรวจแหนมตุ่มจิ๋วที่ฉันชอบพกมาบ่อยๆร้านแอร์เย็นยิ่งกว่าห้องปกครองแกใส่ชุดหนาๆมาได้เลย เพราะที่นี่เขา support ชาวฮิปฮอปเต็มที่ทั้งแนวเพลงสถานที่เนี่ยฮิปฮอปต้องเที่ยวที่แบบเนี้ย feel แบบ underground แต่ทุกอย่างดูใหม่ไปหมด เจอละนางตัวดีและนี่คือเจ้าถิ่นกบแฟตบอย รอบที่แล้วฉันเปิดบ้านรับมันรอบนี้มันเปิดบ้านรับฉันกูบอกเลยคืนนี้เละแน่นอน เปิดก่อนได้เปรียบ
เอาดิ อะไรพี่ เปิดเหล้า เอาดิเอาดิ
ไอ้กบมันเป็นประเภทถ้าเพื่อนไม่มามันจะไม่เปิดก่อนเพราะมันกลัวเพื่อนชิ่ง
รู้จักรู้จักคนนั้นไหมหน้าบาร์หน้าบาร์
ไอ้อานมึงเอาแต่วันเลยเหรอ โอ้โหหุ่นเธอแม่เจ้า ถึงเวลาที่น้ำอมฤตของฉันมาถึงแม้วันนี้ไม่มีพี่แจ็คฉันเลยลองแดกไอริสวิสกี้กินกินไปเถอะอืมเดี๋ยวมึงก็รู้ ฉันบอกแล้วว่าวันนี้เลขาฉันมันตามมาด้วยไอ้ต้า ไหนมาแกล้งหน่อยสิ ตามความเชื่อโบราณแก้วแรกของวันมันต้องหมดแก้วนะเรียบร้อย เขาบอกร้านฮิปฮอปเนี่ย line up ต้องแน่นดีเจต้องเยอะอยากรู้เหมือนกันว่าเยอะแค่ไหนมันบอกให้ออกไปดูหน้าร้าน ร้านเปิดเมื่อวันที่สิบห้ากันยานี่เอง ใช่ที่เนี่ยเขาจะมีตารางดีเจทุกวันวันหนึ่งก็มีตั้งหลายคนนะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
วันนี้วันอะไรวะ
และแกเชื่อไหมฉันหันไปถามทีมงานการ์ดและทุกคนหน้าร้านไม่มีใครรู้เลยว่าวันอะไรเออช่างแม่ง บี หนึ่งเลยปรึกษา บี สอง ว่าเราควรจะล็อกเป้าและเราต้องทำยังไง งั้นใช้งานแอดมินต้าให้เป็นประโยชน์
ชวนเขาดิ ชวนเขาดิเปิดเหล้ามากลมหนึ่งยังไม่หมด ล่อแม่งสองกลมเลย ถามเขาว่ามากับใครเฉย
แต่เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ตาฉันโอ้โหฉันไม่ได้ให้แกไปดึงมาทั้งยวงแบบนั้นแกค่อยๆเล็มก็ได้มึงไวไป และพวกแกต้องจำเอาไว้เลยนะนี่คือมุกเด็กแขกสื่อรัก
ให้ผู้หญิงเสื้อชมพูหน่อย บอกว่าพี่พี่คนนี้
นี่แค่ลูกอมนะเธอยังยิ้มชื่นชมในความเป็นคนดีของฉันเห็นไหม นี่ไม่รวมดอกกุหลาบถ้าได้ดอกกุหลาบนะเธอกราบทันทีแล้วเราก็ปล่อยให้ความรู้สึกทำงานเอาแหละ อืมต่อเลยอย่าได้หยุดยั้ง ที่เบ้เบ้เนี่ยเขามีตากล้องซ้ายฮิปฮอปนะคอยถ่ายรูปไปแกแกมาแกได้รูปกลับไปเนี่ยเขาให้ดูต่อหน้าเลยถ้ารูปไหนไม่สวยเนี่ยนะโอ๊ยแกบ่นได้เลยวิธีสั่งกับแกล้มในร้านฮิปฮอป
เอา นักเก็ต มีนักเก็ตปลานักเก็ตปลาเก็ตปลาล่ะ
กูเหนื่อยกูเครียดกูอยากลาออกจากงานพากย์แต่กูเลิกไม่ได้
เอาค็อกเทลครับ
เดี๋ยวนะยายมนุษย์แคชเชียร์อย่าทำแบบนี้กับมันเชื่อฉัน
ตัวไหนตัวไหน บีห้าสองเลยเหรอ
ทำไมกูไปทุกที่ต้องเป็น บี ห้าสอง แกดูสีหน้าเธอสิเปลี่ยนไป
มีค็อกเทลไหม เพื่อนเพื่อนพี่แดกเหล้าเก่งมากเลยนะ
ดีมาก บี สอง สายฮิปต้องมาลองค็อกเทลที่นี่นะโอ้โห
อันนี้น้ำเยี่ยวกินเหล้าเก่งไหม
ดีมากฉันเห็นเลยว่าใส่เข้ม ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแหละกินเลยน้องกินเข้าไปเฮ้ยไอ้กบห้ามช่วยไว้ไอ้กบ อ้าวชิบชิบชิบหายละชิบกูกูกูเรียบร้อย
ใครอยู่ไหม มีอะไรอ่ะ น้ำแข็งน้องเขาอยู่ตั้งแต่หน้าร้านนะเขาสู้ชีวิตมากเลยนะเดี๋ยวเขาไปโบกรถต่อนะ
ไม่รู้มึงบ้าผู้หญิงหรือว่าชอบแกล้งพนักงานเอาแล้วกินต่อ
ไปแดกโต๊ะกูดีกว่าปะ แค่นั้นแหละไม่อยากชวนเยอะ
มึงก็ควรชวนตรงๆแต่แรก
ไปกูเลี้ยงขนาดนี้แล้วปะ คนไทยคนไทยคนไทย
สร้างมิตรไมตรีไว้เดี๋ยวไอ้บอยมันมา ใช่ฉันชอบหุ่นแบบเนี้ยอืม ในระหว่างที่พี่โต๊ะข้างๆชวนคุยน้องสาวของเธอก็ยืนหลับน้องน้องครับน้องตื่นน้องบรรยากาศยิ่งดึกยิ่งเดือดนะคนเข้ากันดึกๆแต่ว่าโต๊ะเนี่ยต้องมาจองแต่วันการจีบสาวฮิปฮอปเนี่ยนอกจากจะชิคจะ cool แล้ว สิ่งที่ร้านฮิปฮอปมีคือการบิวอัพโดย เอ็ม ซี นะแล้วก็การไล่เพลงที่ทำให้นาย get high ไม่มี down ข้อดีของร้านสเกลเล็กแบบฮิปฮอปคือมุมไหนก็ดูดีถ่ายมุมไหนก็เต็มและนี่คือวัฒนธรรมของสาวฮิปฮอปบ้านเรา เขาบอกว่าที่นี่มีของแรง แรงแค่ไหนวันนี้ฉันมีไอ้กบมาช่วยด้วยว่าไง บี สอง ลุย เขาบอกว่าโอ้เผาไฟมาเลยอืม เอาละกูเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ธรรมดา อย่าบอกนะว่าเมนูนี้จะปลดล็อกพันธนาการของไอ้บอยเบิกบาน บอกเลยว่าอร่อยแต่ เข้ม และเมื่อแก้วที่สองมาถึง ไอ้กบไอ้โอ้โหไอ้กบ กูว่ากูไม่รอด และเมื่อสามแก้วผ่านไปขอต้อนรับไอ้บอยเบิกบานล่างทองกูมาแล้วโว้ย ที่ฉันไม่ค่อยเรียกผู้หญิงมาตอนมีนักเก็ตปลาเพราะว่าผู้หญิงพวกเนี้ยมันชอบแย่งกินแต่ อ่าโอ้โหโอ้กินท่านี้เลยเหรอได้เวลาแจม ในระหว่างที่กบขึ้นไปแจมด้วยเพลงโปรดของเขาแล้วนั้นฉันมองเห็นอะไรบางอย่างจากหน้าเวทีมันโอ้โหวัฒนธรรมฮิปฮอปเออเพียวอ่า ตอนนี้คนเริ่มแน่นบรรยากาศโคตรดีแต่พวกแกลืมอะไรไปหรือเปล่ามันมีไอ้แกหายไปคนหนึ่ง มึงดูมันมึงดูมันตอนไอ้กบไปทำงานอืมหอมเต็มๆกูเห็น บรรยากาศฮิปฮอปแนวแจมแบบเนี้ยหาได้ไม่กี่ที่หรอกในไทยอ่ะและที่สำคัญมันทำให้แกอร่อยและดื่มด่ำกับค่ำคืนปาร์ตี้ และที่สำคัญไม่มีใครเก็บทรงอ่ะกูใส่แว่นเก็บทรงแต่กูไม่เก็บแล้วตอนเนี้ย บอยเบิกบานถูกใจสิ่งนี้ ก็ยังว่าแหละพวกแกชอบสาวแนวไหนฉันไม่ไปแย่งกันหรอกนะ ไอ้อานมองขึ้นข้างบนนอน งานดีระดับพรีเมียมโอ้ยนี่มันโอ้ perfect โอ้โหหมวยอินเตอร์ขนาดนี้แต่ไอ้อันมันโอ้ไอ้อันมันก็เอาเรื่องของมันข้างล่างไอ้อันมีคนมองเยอะไอ้อัน ตอนเนี้ยเหมือนไอ้อันกับน้องเขาอยู่สองคนทั้งร้านอ่ะมึงจะนัวอะไรกลางร้านวะเคยไอ้ก๊อฟไอ้กบบอกว่ากูไม่น่าพามึงมาเลยขอขึ้นมาสูดอากาศข้างบนแป๊บหนึ่งและก็จุด แบบนี้ให้มองทั้งคืนมองยันเช้ามองข้ามวันกูก็มองและนี่คือเสน่ห์ของเบเบ และในที่สุดน้องเขาก็ตื่นขึ้นมาตื่นปุ๊บสวยปั๊บเลย และแกไม่ต้องห่วงว่าจะไม่สุดทีเนี้ยเขาไม่หยุดไว้แน่นอนฉันก็เลยตัดสินใจเนี่ยสั่ง cocktail tower แบบหอไอเฟลเลี้ยงแม่งเนี่ยหน้าบูธเลี้ยงแม่งทั้งหมดเลยโต๊ะไหนโต๊ะไหนมาชน ไอ้พวกตระกูล tower เนี่ยเห็นสีหวานๆอย่าไปล้อเล่นกับมันทำอย่างนั้นจะเป็นแบบไอ้กบเนี่ยดู ไอ้กบมึงเป็นอะไรไอ้กบ กูอยากรู้ถ้ากูมอมดีเจ เอ็ม ซี เนี่ยเขาจะเปิดเพลงหลุดแนวไหม เออเผื่อเขาจะเปิดแม่ห่างมหาเสน่ห์ให้ฉันฟัง ทำไมเวลาคนกินในนี่ต้องทำปากอ้าเหมือนฉันด้วยวะ บอกเลยว่าที่นี่ไม่มีหลุดแนว Keep and cool and enjoy และทุกอย่างเหมือนปาร์ตี้อยู่บ้านเพื่อน high school ใช่มันถึงเวลาที่ฉันต้องออกจากร้านแต่เวลาแบบนี้เนี่ยต่อโอ้เวลาแบบสุดขนาดนี้มันจะมีที่ต่อหรือเปล่าฉันก็ยืนคิดว่าฉันจะไปต่อไหนดี จะทำอะไรก็ทำมาสิจะไม่ยุ่งกับพวกแกหรอกโอ้ย
ไอ้กบไม่ไหวแล้วมันไม่มีทางแข็งแกร่งเท่าพี่หรอกพี่นี่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่มีใครสู้พี่ได้แล้วกบเป็นเมาเมา
ขอบคุณพี่เพอชาวอาลีทุกท่านที่ทำให้วันศุกร์ของฉันแม่งโคตรสุดเลย
ไอ้กบไม่กลับไอ้กบไม่กลับ
เมื่อร้านปิดเราก็ต้องมาจบที่ ใช่
นั่งเถอะ
มันก็ต้องทำนั้นแหละครับ
รอไหม
อะไรนะพี่
เมาไหม
พี่ดูตา ดูตา มันจะห่างหนึ่งส่วนสี่ไมล์
ชื่อน้องเก๋ จิ๊บ
โก ไอ้กบ มาในทางนี้กบทางนี้
กู้ว่าเละเละตุ้มเป๊ะ เอาแหละพ่อมึงมาไล่ละ เอาต้องมีสักคนที่กลับ
ผมอยู่คนเดียวไม่ใช่อะไรโทรแล้วโทรมาแล้วเหรอ
ว้ายไอ้กบเมียตามไอ้กบเมียตามและมันกระจากผมไป รู้งานนะไอ้กบดีมากบีสอง
ช่องรอไอ้จะไม่ไปต่อไหนไปแค่
โอเค เรียบร้อยดี